หัวจูกับเมียนี้ เราจะเลือกอะไร
จู
อะนะครับ สมัยใหม่แล้วนะครับ เราต้องเลือกตัวนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยควันมันมาเนี่ย
จูมีอยู่ในรถไง
เราก็ปรับม่านน้ำได้ แต่ถ้าเป็นหัวจูเป็นไง กูเบาน้ำก็ไม่ได้
จะปิดก็ไม่ได้
ใช่ไหม ถือก็ลำบาก ปิดก็ไม่ได้ ถือให้มันเมื่อยทำไมใช่ไหมกูก็ทิ้งแม่งเลย ใช่ไหมสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนเป็นแบบนั้นนะครับ เขาก็จะมีสายสะพาย กูไปไหนกูก็ต้องพกไปด้วย สมัยก่อนนี่คือมีหัวจูนี่คือว่าเท่มากนะครับ เดี๋ยวสมัยนี้เป็นไง มีหัวฉีดแบบปรับแรงดันน้ำได้นะครับ หัวฉีดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีหัวตัวผู้ประจำอยู่ที่หัวนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเมียมาเสียบนะครับ ลักษณะของมันนะครับเหมือนกันนะครับ มีวาล์วปิดเปิด ผลักไปข้างหน้าคือ ปิด ผลักข้างหลังมาคือ
เปิด เปิด
เปิดนะครับ หมุนขวาคือลำ หมุนซ้ายสุดคือม่านน้ำนะครับ หลายๆคนเคยฝึกแล้วนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังใหม่อยู่วันนี้นะครับ เราก็จะใช้จริงนะครับ ฝึกหมุนฝึกใช้ฝึกเปลี่ยนหัวฝึกอะไรกันจริงหมดนะครับ ข้อดีของมันตัวนี้นะครับ เวลาอยู่ในที่มืดเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าตำแหน่งมันบอกอยู่นะครับ หมุนมาครึ่งหนึ่งเป็นตำแหน่ง V shape นะครับ หมุนไปซ้ายสุดเป็นม่านน้ำหมุนเป็นขวาสุดเป็นลำตรงนะครับ มันก็จะมีบอก แต่มันไม่สามารถที่จะปรับแรงดันน้ำได้นะครับ น้ำที่ต้องออกมาเนี่ย มันต้องออกมาปริมาณที่มากนะครับ เอามาดูรุ่นนี้ รุ่นนี้นะครับ มันก็จะมีตัวปรับแรงดันน้ำนะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นั่นคือปริมาณน้ำที่ออกมาครับ หนึ่งแกลลอนลิตรนะครับ หนึ่งแกลลอนเท่ากับกี่ลิตรรู้ไหมนะ
ฮะ
หนึ่งแกลลอน
เราฮัลโหล
หนึ่งแกลลอนกี่ลิตร ถ้าเป็นแกลลอนเมืองนอกนะครับ เขาบอกอยู่ สามจุดแปด ลิตรนะครับ แกลลอนเมืองนอกที่เขาระบุไว้นะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบ แกลลอนลิตรนะครับ ที่น้ำที่ออกมา ต่อให้เครื่องคุณจะดันมาเป็นร้อยร้อยบาร์เป็นไง อยู่ที่หัวฉีด อยู่ที่เราควบคุมหัวฉีดนะครับ ปริมาณน้ำที่ออกมา มันก็จะมีเทคนิคนะครับ ในการใช้น้ำ ใช้น้ำน้อย ใช้น้ำมาก ใช้น้ำเยอะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปดับไฟ แต่เทคนิคการดับไฟนะครับ มันก็จะมีการดับไฟแบบ สาม ดี Water Fog นะครับ คือการช็อต painting นะครับ pencil นะครับ คือการลองเพานะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปสอนตรงหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ การฉีดใช้ยังไง ปรับม่านน้ำแบบไหน อันนี้มันเป็นเทคนิคในการดับไฟแบบในอาคารนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องเครื่อง เครื่องนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของมันนะครับมีตัวหนอนนะครับมีตัวหนอนมีหัวกะโหลกที่อยู่ด้านล่างนะครับหัวกะโหลกอยู่ นะครับ มีหอยโข่งนะครับ <coughs> เครื่องแต่ละประเภทมันก็แบ่งประเภทมันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะสี่จังหวะนะครับไอเรื่องเครื่องยนต์ผมก็รู้ว่าทุกคนหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเอามาดู นะครับ คันเร่งนะครับ สตาร์ท อันนี้แบตเตอรี่ป่ะเนี่ย
ใช่
อ่าแบตเตอรี่นะ สตาร์ทครั้งแรกนะครับสตาร์ทครั้งแรกให้จำไว้เสมอนะครับให้มีการตรวจสอบ ทุกคนเราต้องตรวจสอบดูว่า ในหอยโข่งเนี่ยอันนี้เรายังไม่ใส่นะพูดถึงว่าเรายังไม่ใส่นะ เราก็ต้องส่องดูก่อนว่า ในหอยโข่งเนี่ย ลงใบพัดเนี่ยมีอะไรไปขวางไหม
มีไหมมีไหมเสาเบียร์มีไหม
เผื่อบางทีเนี่ย พวกเรากันเองเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยเกิดแม่งเศษถุงขยะหล่นเข้าไปเป็นไง ชิบหายเลยนะครับหรืออาจจะเป็นแก้วอะไรขวางอยู่นะครับ ก็ต้องคอยสังเกตก่อนเมื่อเราสังเกตแล้วนะครับก็มาตรวจดูน้ำมันเป็นไงน้ำมันมีไหมนะครับ auto lube มีไหม auto lube อยู่ไหนอยู่ข้างล่าง นะครับ auto lube นะครับ auto lube vac คำว่า auto lube vac นี่คือแว็กน้ำในที่ที่เป็นบ่อน้ำนะแต่ถ้าเป็นพวกประปาหัวแดงเราไม่ต้องแว็กนะเพราะว่ามันมีแรงดันน้ำมาอยู่แล้วนะครับ
นี่ระบบผ่าน
น้ำ
เติมน้ำระบบผ่านน้ำ
อันนี้ระบบ ระบายความร้อนด้วยน้ำมันก็จะมีระบายความร้อนด้วยอากาศก็มีนะครับเหมือนมอไซค์เหมือนรถยนต์ทั่วไปรถยนต์ส่วนใหญ่ก็ต้องมีน้ำนะ
สี่จังหวะสองจังหวะ
ครับก็เช็คเช็คตามสภาพก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับ เปิดก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันนะครับอันนี้เครื่องชิมูล่านะครับก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดก๊อกน้ำมัน เปิดก๊อกน้ำมันเสร็จปุ๊บไงดึงโช้คใช่ไหม ดึงโช้คนะครับ น้ำมันไหลไหม ดึงโช้ค เร่งคันเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับและดูสังเกตตำแหน่งตัวแว็กเนี่ย ให้อยู่ในตำแหน่งที่ปิดก่อนนะ ให้อยู่ในตำแหน่งบางทีอ่ะแว็กมันค้างก็มี นะครับให้อยู่ในตำแหน่งลองดูโยกดูก่อนว่าเฮ้ยมันมันปิดยังนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทนะครับ พอหลังจากสตาร์ท ไม่ต้องไปรีบเร่งมันไม่ต้องไปรีบปิดโช้คให้เครื่องมัน running ไปก่อน นะครับสักประมาณ สามสิบวิหรือหนึ่งนาทีนะครับให้เครื่องมัน run ไปก่อนนะครับหลังจากที่มัน run แล้วนะครับก็ค่อยๆถ้าเป็นสภาพแบบนี้ก็เป็นไงก็ค่อยๆแว็ก เร่งเครื่องขึ้นมานิดนึงผมเห็นบางคนแม่ฮ่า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  ฮะ มันฮ่าฮ่าฮ่าแม่งน้ำเขาไม่ออก เป็นไง เราก็ต้องมาตรวจสอบดูว่า
ตัวหนอนไม่แน่น
จุดตัวหนอนเนี่ย ขันดีหรือยัง มันมีซีล O-ring อยู่ไหมบางทีซีล O-ring อ่ะตัวเนี้ยมันชอบหลุดออกพอมันหลุดออกทีเนี้ยมันดูดอากาศเข้า มันก็ไม่ดูดน้ำขึ้นนะครับก็ก็ต้องสังเกตอ่ะเรามาดู ตาให้ดู
ดีหลบน้ำพุ่ง
อ่ะ ได้ยินป่ะ ครับ เร่งเครื่องพอประมาณนะครับ ดูนะครับ แสดงว่าตัวเนี้ยเขาดูดน้ำมาแล้ว ถ้ามันดูดน้ำมาแล้วเนี่ย น้ำมันออกแล้ว แต่ถ้ายังไม่ดูดน้ำมาเนี่ย นะเนี่ยผมไม่ต้องไปแว็กเลยเราสังเกตจากอะไร สังเกตจากท่อ นะครับอ่าแล้วปิดก่อน ยกตัวหนอนขึ้นให้น้ำมันออกก่อน ยกตัวหนอน
ยังไม่ได้ละ
นี่ยกตัวหนอนยกตัวหนอน
คุยกับตัวหนอนโอ้ย
โอ้ ใหญ่ ใหญ่
จริงๆอ่ะต้องมีเชือกรัดที่ตะกร้อมันด้วยได้ดึงขึ้นง่ายๆ
เป็นนักข่าวแล้วเป็นนักข่าวแล้ว
ยกตัวหนอนขึ้นก่อน
ถ้าดึงไม่ยากหรอกถ้าดึง
รับบทเป็นสื่อมวลชน
แบกไว้ด้วยเดี๋ยวมันจะเปื้อน
อ่าพอจุ่มเลย
แบกไว้ดิ
จุ่มเลยพอแล้ว
เลยจุ่มจุ่มจุ่ม
นะครับ ให้เราต้องฝึกทักษะในการจดจำเสียงของเครื่องด้วย
เรื่องผมอีกแล้ว
อ่ะมาดู เราต้องฝึกทักษะความจำของเสียงด้วยนะบางทีเสียงเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ย
กล้องมันกว้าง
ถ้าเกิดมันมีความผิดปกติไปเนี่ย เราก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรนะครับ
ท้ายโหลดท้ายโหลดก็ให้ดูว่าแวกไม่ขึ้น
ฮะ
ท้ายโหลดก่อนให้ดูว่าแวกไม่ขึ้น
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้อ่ามาดู ครับ เครื่อง เมื่อเรารันแล้วนะครับก็ปล่อยให้มันรันแป๊บนึงนะครับหลังจากนั้นเร่งเครื่องมาหน่อยนึง แว็กน้ำแว็กทีแรกนะครับ นับหนึ่งถึงสองวิก็ได้หนึ่งสอง แล้วปล่อยก่อนนะครับเพื่อให้ทำไม ให้น้ำมันเริ่มขึ้นมาแทนที่ของอากาศนะครับเห็นไหมผมไม่ต้องทำอะไรเลย น้ำออกแล้ว ไม่ต้องไปโอ้แยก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  พอออกแล้วเป็นไง เราสังเกตง่ายๆจากน้ำที่มันออกมาก็เปิดหัวฉีด ง่ายไหม ง่ายครับก็เติมขนาด แต่ถ้าเมื่อไหร่แล้ว เราเร่งเครื่องอยู่ อาการเครื่องเนี่ยมันจะเพี้ยนนะครับอาการเครื่องจะเพี้ยนเพราะว่าเขาอะไรเขาปิดหัวฉีดอยู่ เห็นไหมเสียง